ลูกมาพร้อมแล้วนะครับในขณะนี้ครับ ลูกมาพร้อมแล้วนะครับในขณะนี้ครับ มาออกแล้ว ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำ คู่กับมิเชลพี ถัดเป็นไปคุณธนพันธ์ขณะนี้มิเชลพีเป็นตัวนำเซนเจนเป็นตัวที่สอง ดาริ่งที่สาม ถัดไปเป็นคุณธนพันธ์ ที่โค้งป้ายเก้ามิเชลพีเป็นตัวนำอยู่เซนเจนเป็นตัวที่สอง ดาริ่งที่สามลนลิศที่สี่ คุณธนพันธ์ที่ห้าถัดไปเป็นเรืองรองที่ป้ายแปดในขณะนี้ มิเชลพีเป็นตัวนำเซนเจนเริ่มแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ที่โค้งป้ายเจ็ดเซนเจนเป็นตัวนำผู้มิเชลพี ดาริ่งเป็นตัวที่สาม ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำแล้วมิเชลพีเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายออกทางตรงเซนเจนเป็นตัวนำ ดาริ่ง มิเชลพีเป็นตัวที่สองและแม่มูลเริ่มแรงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำอยู่ ลำแม่มูลเริ่มแรงทนายขึ้นเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นมิเชลพีและดาริ่ง มาออกแล้ว ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำ คู่กับมิเชลพี ถัดเป็นไปคุณธนพันธ์ ขณะนี้มิเชลพีเป็นตัวนำเซนเจนเป็นตัวที่สอง ดาริ่งที่สาม ถัดไปเป็นคุณธนพันธ์ ที่โค้งป้าย9มิเชลพีเป็นตัวนำอยู่เซนเจนเป็นตัวที่สอง ดาริ่งที่สามรณฤทธิ์ที่สี่ คุณธนพันธ์ที่ห้าถัดไปเป็นเรืองรองที่ป้าย8ในขณะนี้ มิเชลพีเป็นตัวนำเซนเจนเริ่มแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ที่โค้งป้าย7เซนเจนเป็นตัวนำผู้มิเชลพี ดาริ่งเป็นตัวที่สาม ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำแล้วมิเชลพีเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายออกทางตรงเซนเจนเป็นตัวนำ ดาริ่ง มิสเตอร์เพียเป็นตัวที่สองและแม่มูลเริ่มแรงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้เซนเจนเป็นตัวนำอยู่ ลำแม่มูลเริ่มแรงทางในขึ้นเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นมิเชลพีและดาริ่ง